คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่มีเจตนาชี้นำใดๆ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องเจแววสตอรี่กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็จะมาดึกหน่อย ปากก็บอกว่าเข็ด แต่พอมีเลขเด็ดก็อยากลองใหม่ งวดที่แล้วเราจะไม่พูดถึงนะคะ งวดนี้เรามาตั้งหลักแล้วไปกันต่อ พบกันประจำงวดที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ วันนี้แอดก็มีข้อมูลเด็ดๆนำมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคย ซึ่งก็มีหลายสำนักเลยนะคะที่ให้ตรงกันมา จะมีสำนักไหนบ้าง ชุดเลขเด็ดชุดไหนที่ให้ตรงกัน เรามาฟังพร้อมๆกันเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ สมุดมาปากกาพร้อม สำหรับข้อมูลชุดแรกนะคะที่แอดได้นำมาฝากกันก็คือชุดข้อมูลเลขเด็ดของคนคอหวย ซึ่งก็ให้มามี แปดแปด แปดศูนย์ แปดสอง สามแปด ห้าแปด สี่แปด สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม แล้วก็ สี่ห้า นั่นเองนะคะ ไปกันต่อเลยสำหรับอาจารย์อินตา ซึ่งก็บอกว่าบน เน้นไปที่เลขศูนย์นะคะ ก็มี หนึ่งศูนย์หก สามศูนย์หก ให้เด่นไปที่ ศูนย์หก หกศูนย์ รอง หนึ่งหก หนึ่งศูนย์ แล้วก็ สามหก ส่วนล่างของอาจารย์อินตาก็มี แปดห้า แปดศูนย์ แล้วก็ แปดแปด นั่นเองนะคะ ไปกันต่อเลยสำหรับแอดชายเมืองสกลก็ให้มาสามตัวเน้นๆ มี ห้าแปดหก หกแปดห้า หกเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดหก เก้าสามห้า แปดห้าสาม ส่วนสองตัวนะคะก็จะมี ห้าแปด แปดห้า เจ็ดแปด แปดเจ็ด ให้เบิ้ลไปที่ แปดแปด นะคะ ในส่วนของแอดกุยซอกาวนั้นก็ให้มาเน้นๆเลย ห้าแปด เจ็ดแปด เก้าแปด แล้วก็เบิ้ลไปที่ แปดแปด แล้วก็มีของแอดนันนะคะ ก็บอกว่าวิ่ง แปด เหมือนกัน ให้เน้นไปที่ หนึ่งแปด สี่แปด ห้าแปด หกแปด เจ็ดแปด แล้วก็เบิ้ล แปดแปด ให้เน้นย้ำไปที่ หนึ่งแปด สี่แปด แล้วก็ ห้าแปด นั่นเองนะคะ ไปกันต่อเลยสำหรับเลขลับกองฉลากนะคะ ก็ให้มา สามหนึ่ง สามสอง ห้าสอง ห้าสาม แปดแปด แล้วก็ แปดเก้า เราจะสังเกตเห็นนะคะ ข้อมูลชุดเลขเด็ดดังกล่าวนะคะ ที่แอดได้นำมาฝากกัน ชุดเลขเด็ดของคนคอหวย อาจารย์อินตา แอดชายเมืองสกล แอดกลุยซอกกาว แอดนัน รวมไปถึงเลขลับกองฉลากนะคะ มีทั้งหมด หก สำนัก ซึ่งก็ให้ชุดเลขเด่นตรงกันมาก็คือ แปดแปด นั่นเอง ซึ่งก็เป็นที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ เราก็มาลุ้นกันต่อในงวดนี้ว่าจะเป็นยังไงนะคะสำหรับชุดเลขเด่นชุดนี้ ซึ่งเหล่าสำนักเลขเด่นที่ให้ตรงกันมาก็มีแต่สำนักดังทั้งนั้นเลยนะคะ เราก็มาลุ้นกันพร้อมๆกันในงวดที่จะถึงนี้ ไปกันต่อเลยสำหรับเจ๊ฟองเบียร์นะคะ ก็ให้มา สาม ห้า ส่วนสามตัวนั้นก็คือ เก้าสามห้า ส่วนของหวยดังวัดป่าก็ให้มาแล้วมี เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่ง เจ็ดสาม เก้าสาม เก้าสอง สี่สอง สามสอง แล้วก็ ศูนย์สอง ส่วนบ้านไผ่เมืองพลนะคะ ก็ให้มา หนึ่งเก้า สองเก้า หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ หนึ่งสาม สองสาม หนึ่งสี่ แล้วก็ สองสี่ ในส่วนของหนูผีพเนจรนะคะ ก็บอกว่าบนเน้นไปที่เลขสอง สามตัวก็จะมี เก้าสองสี่ สองสี่ ส่วนล่างนะคะ ก็คือเลขเจ็ด นั่นก็คือ เจ็ดสาม ไปกันต่อเลยสำหรับแอดว่านนะคะ ก็ให้มาสองตัว มี สามสอง สามเจ็ด สามเก้า สี่สาม สี่หก สี่แปด เจ็ดสอง เจ็ดสาม แล้วก็ เจ็ดแปด นะคะ ไปกันต่อเลยนะคะสำหรับแอดตะก็ให้มาสองตัวมี ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์เก้า สี่ศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ สองสี่ หนึ่งสอง สองเก้า สองสี่ สองเจ็ด แล้วก็ สองศูนย์ ส่วนสามตัวของแอตตะนะคะ ก็มี เจ็ดห้าหนึ่ง ศูนย์เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ เจ็ดห้าสอง ไปกันต่อเลยสำหรับคนนครศรีนะคะ ซึ่งก็ให้มา ห้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง สามสอง เจ็ดสอง สองหก หกหก เจ็ดห้า หนึ่งห้า ศูนย์เจ็ด สี่เจ็ด หนึ่งหนึ่ง ห้าหนึ่ง ส่วนสามตัวของคนนครศรีนะคะ ก็มี ห้าหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองห้า สองหกหนึ่ง เจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็ สี่เจ็ดห้า ซึ่ง เจ็ดห้า นะคะ ของคนนครศรีก็ไปตรงกันกับแอตตะนะคะ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า นั่นเอง แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ตรงกัน ก็คือ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง นั่นเองนะคะ ไปกันต่อเลยสำหรับแอดวูดนะคะ ซึ่งบอกว่าล่างเด่น สาม กับ เจ็ด แล้วก็มี เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง เน้นไปที่ เจ็ดสาม แล้วก็ เจ็ดศูนย์ ซึ่งบังเอิญเหลือเกินนะคะ เจ็ดห้า ของแอดวูดก็ไปตรงกันกับคนนครศรีแล้วก็แอดตะเหมือนกัน ในส่วนของชอบม้านะคะ ก็มีคนคอมเมนต์เข้ามาถามแอดนะคะว่าแอดชอบม้ามาหรือยังคะ ซึ่งวันนี้นะคะแอดก็ได้นำมาฝากกันนะคะ ซึ่งก็มี สองสี่ สองห้า สองหก แล้วก็สองเจ็ดนะคะ ชอบมาให้เน้นไปที่เลขสอง ไปกันต่อเลยสำหรับแอดสุพรรณนะคะ ก็บอกว่าเน้นย้ำไปที่เลขเจ็ด ก็จะมี เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง ส่วนเจ๊นุกนะคะ ก็ให้มา หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่ง สามตัวของเจ๊นุกก็จะมี เจ็ดสองหนึ่ง แล้วก็ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะคะ ของเจนุกไปตรงกันกับ เจ็ดหนึ่ง ของแอดสุพรรณนะคะ ไปกันต่อเลยสำหรับแอดใบเขียวนะคะ ก็ให้มา เจ็ดห้า เจ็ดหก ศูนย์ห้า แล้วก็ ศูนย์หก แล้วก็ เจ็ดห้า นะคะ ของแอดใบเขียวก็ไปตรงกันกับ เจ็ดห้าห้าเจ็ด ของแอดตะ แล้วก็คนนครศรี แล้วก็รวมไปถึงแอดวูดด้วยนะคะ ไปกันต่อเลยสำหรับอาจารย์พีนะคะ ก็บอกว่าบน เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด ส่วนล่างนั้นก็จะมี ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด แล้วก็ เก้าเจ็ด นั่นเองนะคะ ไปกันต่อเลยสำหรับแอดเปิลก็ให้มาแล้ว เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ หกศูนย์ ห้าศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ซึ่ง หนึ่งห้า นะคะของแอดเปิลนะคะ ก็ไปตรงกันกับ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ของแอดตะ แล้วก็คนนครศรี ไปกันต่อเลยสำหรับสรุปพิเศษนะคะของจงรักษาใจก็ให้มาสามตัวมี ห้าสี่เก้า ห้าสามเก้า ห้าหนึ่งสี่ แล้วก็ เก้าหนึ่งสี่ ส่วนล่างนั้นก็ให้มา เก้าแปด แล้วก็ เก้าสี่ นั่นเองนะคะ ส่วนคนไทยบ้านนะคะ สถิติ สิบหก สิงหาคมงวด สิบหก สิงหาคมนะคะ ก็บอกว่าเข้าล่าง สองสาม ส่วน หนึ่ง กันยายนนะคะ งวดที่แล้วก็เข้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า สำหรับงวดนี้ก็ให้มาแล้วเช่นกัน มี สองสี่ศูนย์ สี่สอง สี่สี่ หกหนึ่ง เก้าศูนย์ แล้วก็ สามห้า นะคะ ไปกันต่อเลยสำหรับแอดบัวของแอดบัวคำศรีนะคะ ก็ให้มา สาม ตัว มี ศูนย์สี่หก เก้าห้าหก ส่วน สอง ตัวนะคะของแอดบัวคำศรีก็จะมี สี่หก ห้าหก ห้าหนึ่ง แล้วก็ สี่แปด ซึ่ง ห้าหนึ่ง นะคะ ของแอดบัวคำศรีก็ไปตรงกันกับ ห้าหนึ่ง ของแอดตะ และก็คนนครศรีนะคะ ในส่วนของแอดมุกก็ให้มา สองศูนย์ สองสาม สองหก สองแปด สามศูนย์ สามสาม สามหก สามแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก แล้วก็ เจ็ดแปด นะคะ ซึ่ง เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ก็ไปตรงกันกับชุดเลขเด่นนะคะ ของคนนครศรี ซึ่งให้มา ศูนย์เจ็ด ส่วนแอดมิดนะคะ ก็ให้มา แปดเก้าสอง แปดเก้าสาม แปดสามสอง แปดสองศูนย์ สามเก้าสอง สามเก้าสาม สามสามสอง สามศูนย์สอง ส่วนบนนะคะก็ให้มา เก้าสอง เก้าสาม สามสอง แล้วก็ศูนย์สอง ส่วนนิมิตฝันของหลวงพ่อร่มโพนะคะ ก็ให้มา แปดสอง เก้าสอง แปดเก้า ส่วนสามตัวก็จะมี เก้าแปดสอง แล้วก็ แปดสองหนึ่ง แล้วก็บอกว่าวิ่งบน แปดเก้า นะคะ ส่วนแอดอุทัยก็ให้มาแล้วเน้นๆสามตัวเหมือนกันก็จะมี เจ็ดห้าสาม เจ็ดห้าสอง แล้วก็ เก้าสองเจ็ด ส่วนแอดจงศรีเกตนะคะ ก็ให้มา ศูนย์ศูนย์ ในส่วนของแอดจงศรีเกตนะคะ ก็ให้มา ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สาม สองศูนย์ สองสาม เก้าศูนย์ เก้าสาม แล้วก็ให้เน้นย้ำไปที่ เก้าสามสามเก้า ซึ่งข้อมูลชุดนี้นะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้น ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังข้อมูล ขอบคุณที่ติดตามและก็ให้กำลังใจกัน หากผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ